เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT Gamer กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Allain หรือคิริโตะให้เพื่อนๆดูกันนั่นเองนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมสำหรับ Allain ของผมเองนะครับ อ่าก็กดมาในประมาณ rank สามสิบ กว่าดาวด้วยนะครับ ทุกคนก็ เราก็จะรีบไต่ขึ้น Supreme กันนะครับ โอเค ช่วงต้นเกมผมก็จะมาดักเอา creep ก่อนนะครับ ถ้าเขาวิ่งมาผมก็จะตอดเขาเลยนะ ก็ตาม step Allain ทั่วไปเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวช็อตนี้ขอรับ wave ก่อนนะ ยังไงฟลอเรนติโนจังหวะนี้จับขาฟันฟันเชดดีเพื่อนมาสวย จับขาสองจังหวะ เพราะตัวนี้ผมก็อ่าไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเล่นไม่ดียังไงนะ
だけで無茶な差が
โอเค skill ของพระเอกนะมันชนะได้ตลอดอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวรอเขาผ่านมาก่อนนะครับทุกคน เขาน่าจะรู้แล้วนะ มั้งนะ เราก็พยายามดักรอใจนิ่งๆไว้ครับ เพื่อนเขาน่าจะไปเติมเพื่อนเขานะ ดูทรง เพราะว่าฟอร์เรนหายไปนานมากนะว่าละ รับ wave ไปเลยครับ ฟอเรนติโนเขาน่าจะเสีย wave นะ ถ้าเขาแบบไม่มารับ wave นี้นะ อ้าว ไปแจก first blood ด้วย โอเค ได้หมดนะนะทีมเรานะ่ะ โอเคช็อตนี้ผมก็จะเข้าทำการ invade เลยนะ โอ้โห เอเลนดอร์มาพอดีเลยจังหวะนี้ขอตัด wave ก่อนแล้วกัน ถ้าตัด wave เนี่ยเราจะเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะ Starburst Stream ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว โอ้โห เอเลนดอร์ผลักไปแล้วจ้า flicker ด้วย ไม่อยู่แล้ว ย้ายดอกดอกไม่โดน อย่านะครับ อย่านะ โอเคช็อตนี้ก็ขอกลับบ้านก่อนนะครับทุกคน โอเคครับ ก็มาเดินเกมกันต่อเลยนะ คือเมื่อกี้ผมโดนตอดเลือดนะ ผมเลยต้องกลับนะครับทุกคน อ่า item ชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นดาบคีนะ คีเซนทีฟนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ ก็เป็นดาบคีใหญ่นั่นเองนะครับ Allain เนี่ยจำเป็นมากนะที่ต้องออกดาบคีก่อนนะครับ เพราะว่าอ่ามันถึงจะแบบมีประสิทธิภาพในการ สู้คนได้นะครับทุกคน อ่า ถ้าแบบไม่มีคีก็จะเล่นยากหน่อยนะสำหรับ Allain นะ ควรออก item คีเป็นชิ้นแรกนะครับ ที่ผมแนะนำนะ หรือว่าออกเป็นถุงมือเล็กก่อนก็ได้ครับ ก็มีความสามารถในการติดคีเหมือนกันนะ จังหวะนี้ยังไงเพื่อน skill ไปเลย เดี๋ยว จังหวะนี้ขี่คอสวยงามตาย โอเค ล็อกขาไป Starburst Stream สวย โอเค เมื่อกี้ก็ได้ kill ไปนะครับทุกคนก็ช็อตเมื่อกี้ เน็ตหลุดนิดนึงนะครับทุกคนก็ขออภัยด้วยนะ แต่ไม่เป็นไร ก็ทำการเดินเกมกันต่อเลยครับทุกคน ฟาร์มก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บสวยงาม ตอนนี้ตังเราเริ่มมาแล้วนะ เราพยายามแบบเอ่อขโมย creep ฝั่งเขาด้วยนะครับ ขโมย creep ป่าตัวเล็กนะ เดี๋ยวเขาจะใส่เราเลยหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยจังหวะนี้เขาสไลด์มา ฟัน ยาขี่คอขี่คอขี่คอไปแล้วจ้า เอาเขาหมดทุก skill แล้ว ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยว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  พลาดเมื่อกี้ก็พลาดไปนะครับ คือแบบเราไม่ได้ดู map นะ เมื่อกี้เอรันดอร์เพื่อนเขามาเติมนะเลย พลาดไปนะตายไปเลยช็อตเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรครับแค่เสียตัวเดียวนะ แต่เกมฝั่งเราก็ยังนำอยู่ดีนะครับ อ่า เดี๋ยวหาตัวเขาก่อนนะ ช็อตนี้เขาก็เรียกสลับแล้วนะ แกเข้าไปแล้ว เราก็พยายามฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอาเรนเนี่ยมันเป็นตัว late นะครับทุกคน เป็นตัวที่ต้องพึ่งของพอสมควรเลยนะ ถ้าแบบไม่มีของจะเล่นยากมากเลยครับอาเรน เกมนี้ผมก็จะเน้นไปทางด้านออกเป็นสายสมดุลมากกว่านะ ถ้าแบบว่าเล่นแบบเป็นสาย damage ล้วนไปเลยเนี่ย คือแบบดูท่าทางน่าจะไม่ไหวนะ เพราะว่ามันบางเกินนะครับ เราต้องแบบมีของมากันตายให้มันหน่อยนะสัก สักสองชิ้นนะครับ จังหวะนี้ยังไงเพื่อน ขี่คอไปเลย หายไปดี โอเค last shot สวยงาม ช็อตนี้ผมก็จะไปทำเลนบนต่อเลยนะ แล้วก็ฟอร์เรนเข้าโผล่มาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวรอ รอเขาโยกมา เขาไม่โยกหรอก เราต้อง พยายามตัด creep ออกก่อน เราจะไม่สู้นะครับ สู้ซึ่งหน้าไม่ไหวหรอก ผมว่าน่าจะโดนลำตายนะครับ ไปแล้วจ้า ออมไปแล้ว อันตรายมากนะฟลอเรนติโน ไม่รู้หลุดแบนมาได้ไงนะเกมนี้ โอเค ชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็น Night Plate นะครับ Night Plate ก็ถือว่าคุ้มเลยนะ เป็นไอเทมชิ้นเล็กที่สามารถมีความสามารถในการลด damage ฝ่ายศัตรูนะครับ เอ้ยจังหวะนี้จับขาทาโบสตรีมโดดขี่คอ ulti ว่าวจับจังหวะนี้ยังไงมาเลยฟันฟันฟันสวยงาม solo kill ไปนะสำหรับฟลอเรนติโน ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะที่สามารถแก้ฟลอเรนติโนได้นะครับทุกคน แต่ถ้าแบบว่าเราจับพลาดก็อาจจะแห้งนะ เดี๋ยวเราจังหวะจับขาจังหวะนี้ฟัน โอเค สวยงาม อันจิเบอร์ส ขอ buff แดงนะจ๊ะ ก็ถือว่าทำเกมได้ดีเลยนะ สกอร์ก็สี่ตัวแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาจากป้อมก่อน ป้อมตีโคตรแรง ขอกลับบ้านก่อนละกัน โอเคครับ ก็ต่อกันเลยนะครับทุกคน อ่า ส่วนเป็นชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นกรงเล็บนะครับ กรงเล็บเนี่ยก็เป็นไอเทมอีกไอเทมหนึ่งนะที่คุ้มมากเลยนะสำหรับคิริโตะนะ เพราะว่ามันจะได้แบบฟันเร็วนะครับทุกคน แล้วก็ติดคีย์ด้วยนะ อ่า สามารถเก็บ stack ทับซ้อนได้ห้า stack นะครับสำหรับ stack ตีเร็วของกรงเล็บนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะสำหรับการเร่ง damage Starburst นะ โอ้โห เขาจับผมจังหวะนี้ ยังไง สวย ขี่คอ สุ่ม โอ้โหเขา flicker ยาเออ เอาละครับ ก็ตัดมาช็อตนี้เลยนะ คือฝั่งเขาโดน อ่า ฝั่งเรา kill ไปตั้งสี่ตัวนะครับ จังหวะนี้ลิปโป้ ยังไงพยายามเอาลาวิลแต่โดนตัน โอ้โห ไม่ไหว ปล่อยเขาตายไปนะครับทุกคน โอเค ก็ถือว่าทรงเกมยังได้อยู่นะ แต่ฝั่งเขาเริ่มแบบตอบโต้กลับมาได้แล้วนะ เริ่มแบบเกมเขาเริ่มกลับมาแล้วนะฝั่งเขา ถ้าเราเล่นแบบ teamfight พลาดอีกสัก อ่า สอง teamfight เนี่ย เราอาจจะแพ้เลยก็ได้นะครับ โอเค ผมตัดสินใจ flick มาเลยนะ เมื่อกี้คือแบบว่าอารัมแบบ ผมกลัวอารัมเขา flick จับผมไง ผมเลยตัดสินใจแบบ flick ออกมาเลยนะ ถ้าแบบโดนจับเราอาจจะทำให้เพื่อนเราเล่นยากนะ ถ้าไม่มีเราใน teamfight จังหวะนี้โซโล่ฟลอเรนติโนจับขา โอ้ Starburst ไม่โดนอีก แห้ง จังหวะนี้ skill สอง โอ้โห เขากดล้างทัน ulti เขาล้าง ช็อตเมื่อกี้ฟอร์เรนเขากด ulti ทันนะครับ คือแบบเขาล้างสถานะ skill สองผมนะ ผมล็อกขาเขาไม่ได้นะครับ เลยพลาดไปนะช็อตเมื่อกี้ มันต้องมีเชิงนิดนึงนะครับในการเล่นกับฟลอเรนติโนเนี่ย เพราะว่าตัวมันล้างได้นะ แผ่นนี้ อันตรายมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ลำช่ำๆอย่างเงี้ย ยังไงเพื่อน โอ้โห ไม่ได้ ไปแล้วดีโดนผลักด้วย ถอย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 เจ็บเจ็บเจ็บ oh no ซาต้าขอขี่หน่อย โอ้โห ซาต้าบินไปเลย ไม่รอเลยเพื่อน จังหวะนี้ขี่โรลิออน โอ้โห โรลิออนพุ่งไป โคตรจังหวะโคตรดี เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน ขอกลับบ้านก่อนนะครับ จังหวะเขาดีเกินเมื่อกี้ เอาละครับ ก็มาต่อกันเลยนะ จังหวะนี้จะมีประเด็นหรือเปล่า เราพยายามวิ่งอ้อมไปนะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะพยายามดักพุ่มนะช็อตนี้ ฝั่งเขาน่าจะโซนเอา Dark Slayer กันแล้วนะ แล้วก็พยายามรอจังหวะครับ อาเลนเนี่ยตัวมันบางนะนะเขาเอา Dark แล้ว โอ้โห เพื่อนเรายังแบบเดินมาไม่ถึงกันเลยเพื่อน ถ้าแบบเราเดินไปเราก็ต้องแห้งแน่เลย เดี๋ยวขอตัด wave ก่อนนะครับทุกคน เราต้องรีบไปเติมเพื่อนให้ทันนะ เราต้องรีบตัดแล้ว จังหวะนี้เพื่อนจะ fight แล้ว skill สองขี่คอฟอร์เรนตายโอเคสวยงามได้หมดนะเนี่ยสไลด์ฟันปุ๊บปุ๊บปุ๊บสตาร์เบิร์ดเดี๋ยวเดี๋ยวเอา dark ก่อนเอา dark ก่อน โอเคน่าจะจบได้แล้วนะครับฝั่งเขาก็พลาดไปนะเขารีบเปิด dark เกินนะครับแล้วก็โดนพวกผมอ่ามาอ่าแย่งนะครับ เลยตายกันหมดเลยนะ น่าจะจบได้ครับมีเราฝั่งเรามี dark ด้วยนะ คอตกปลาโชว์ไปหนึ่ง step มา creep มาละ creep เดินช้ามากถ้าแบบว่าผ่านป้อมสองของศัตรูมา creep เราจะเดินช้านะครับต้องรีบตีแล้วนะครับไม่งั้นเขาเกิดแล้วเนี่ยตีตีโอ้โหขี่คอจังหวะนี้ ปุ๊บล็อกขาแล้วเพื่อนโอ้โหไม่เอื้อโดนตันโดนจับโดนทุกอย่างเพื่อนเอาหน่อยสวยตีตีเหลาเหลา สู้มันสู้มันทอนทอนสวย ทอนน่าจะได้หมดนะเนี่ยโอ้โหทอนหิวจังหวะนี้ยิงยิงยิงสวยทอนน่าจะได้ mega kill ครับเกมนี้เขาเก็บไปทุกตัวเลยนะ อ่า mega kill เฉย จบไปเลยเพื่อนให้โลมตีป้อมกับ mage ตัวตีป้อมคุณภาพ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็มาดูกันนะว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะ ผมน่าผมน่าจะคิดว่าน่าจะไม่พ้นทอนนะเกมนี้ โอเค ก็สามสิบสี่ดาวกันแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวก็ supreme ละ เกมนี้ก็ยกให้ทอนเขาไปนะครับ damage สามสิบห้าเลยนะสามสิบสองเลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ANUCHIT Gamer ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคน